ยามมื้อเช้าก็ลมหนาวหนาวพี่น้อง ดอกไม้หน้าบ้านก็ออกดอกดีดี ชวนชมต้นนี้ชื่อว่าอุดมทรัพย์เด้อจ้ะ สีแดงสวยสวยพี่น้อง กำลังกำลังสิเป็นดอกหลายเนี่ย ผลิเต็มเลย ส่วนอันนี้ก็โอ้ย ออกดอกดีขนาดพี่น้อง บ่เป็นตาออกก็ออก เบิ่งดูพี่น้อง ยายบุ๋มอ่า ที่แรกยายบุ๋มเห็นกระถางมันแตกนะยายบุ๋มก็ว่าสิถอนถิ้มนั่นล่ะ พอว่าสิถอนถิ้ม เอารากขึ้นมาตั้งไว้ซื่อซื่อพี่น้อง เบิ่งเด้อดินก็ส่ำนี้ เอารากขึ้นมาตั้งไว้ซื่อซื่อพี่น้อง ก็ขึ้นดอกเสย ดอกขึ้นมาเต็มต้นเลย เออ ยายบุ๋มก็เลยเฮ็ดเป็นบอนไซซะเลย สวยงาม หน้าบ้าน ประมาณนี้เลยพี่น้อง ออกดอกดีขนาดหน้านะ ลมก็แรงคักเลยพี่น้องเอ้ย ลมอย่างคักเลย หน้าบ้านยายบุ๋ม ฝุ่นเต็มถีบเอเล่เลยพี่น้องเอ้ย อากาศเนาะ โอ้ สวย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  ส่วนดอกนี่ก็ออกดอกประจำเลยพี่น้อง ออกบ่มีวันเบิดเลยพี่น้อง อันนี้เอิ้นพุดตะแคงเด้อจ้ะ ชื่อเพิ่นชื่อว่าพุดตะแคง สังเกตเบิ่งเด้อจ้ะ เพิ่นสิตะแคงข้าง จั่งว่าได้ชื่อว่าพุดตะแคง ดอกไม้ดอกนี้มีกลิ่นหอมขนาด ยามมื้อแลงอากาศเย็นแฮ่งหอมพี่น้อง ดอกเพิ่นสิงาม ถ้าดอกเพิ่นออกมาสองมื้อแล้วสิเป็นสีเหลือง ถ้าออกมาใหม่ใหม่เพิ่นสิออกเป็นสีขาวพี่น้อง ออกดอกเบิดปีเบิดชาติบ่มีว่าบ่ออกพี่น้อง ว่าแต่รดน้ำ ก็สิว่าจั่งซั้นว่าติพี่น้อง ดอกนี้ขึ้น เนี่ย ดอกน้อยตัวนี้ก็ขึ้นมาอีกพี่น้อง ดอกน้อยขึ้นมาแซมเต็มบ่มีวันเบิดดอกจ้ะ นี่ก็คือดอกน้อยน้อยเพิ่นเด้อจ้ะ ขึ้นมาเต็มเลย ตุ่มตุ่มนี่ก็คือดอกน้อยน้อยเนี่ย ขึ้นมาเต็มต้นเลยพี่น้องเอ้ย อะ กลิ่นก็หอมเด้อพี่น้อง ปลูกทั่วทีปทั่วแดนแล้วพี่น้องงานนี้ อันนี้ก็ งาช้าง ช้อนเงินช้อนทอง ต้นไม้นำบ้านเนาะพี่น้องเนาะ ปลูกไว้หน้าบ้านสวยสวย ปลูกไปปลูกมาก็จัดสวนใหม่ไปเรื่อยพี่น้อง สวยไปเรื่อย อันนี้คือต้น กวักเลหลีด่างเด้อพี่น้อง แต่ว่าหากด่างแปลกเด้อพี่น้อง อันนี้เพิ่นสิด่างปีกนก ด่างขนนก ด่างแบบเป็นฝอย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  ส่วนต้นเนี่ย อ่า ทอง ทองประกายแสดพี่น้อง งาม อันนั้นเป็นส้มจี๊ดด่างเด้อจ้า มาเรื่อยๆพี่น้อง ส่วนตัวนี้สิเป็น อ่า วาสนาด่างแคะพี่น้อง ต้นเพิ่นบ่ใหญ่ดอกพี่น้อง เพิ่นสิเป็นวาสนาด่างแคะ ส่วนตัวนี้เป็นวาสนาเงินหมุน ตอนนี้เพิ่นต้นน้อยเพิ่นบ่หมุนปานใดพี่น้อง พอเพิ่นใหญ่จักหน่อยเพิ่นสิหมุนเป็นเกลียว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 ไปพี่น้อง งามประมาณหนึ่ง เถิบมาเรื่อยๆพี่น้อง นี่ก็สิเป็นบ่อปลาเด้อจ้ะ แต่บ่อปลายายบุ๋มคือสิบ่แม่นบ่อปลาดอกพี่น้อง เต็มไปด้วยต้นไม้บ่อปลาก็ได้ จักเลี้ยงปลาหรือเลี้ยงต้นไม้ล่ะพี่น้อง เบิ่งกกเคโละข้อยก็ไปอยู่ในพู้นน่ะ โอ้เนาะ ต้นไม้เหี่ยวแห้งเบิดพี่น้องหน้าบ้านก็ได้ มันลมแรงหลาย เถิบมาอีกนิดนึงสิเป็นเสน่ห์จันทร์ขาวพี่น้อง เสน่ห์จันทร์ขาวก็อู้ย ออกลูกเต็มเอเล่เลยพี่น้องเอ้ย ขนาดปลูกบ่ได้ใส่ใจออกลูกดีดี ถ้าใส่ใจแหน่เพิ่นเพิ่นเลี้ยงไปเลี้ยงมาผัดตาย บ่ได้มีแต่ต้นไม้มงคลเด้อจ้ะ หน้าบ้านยายบุ๋มมีฮอดบักพริกขี้หนูพี่น้อง กำลังตำน้ำพริกแซ่บเลยพริกขี้หนูน่ะ ออกหน่วยดีขนาดสีแดงงามคัก ต้นน้อยก็มียายบุ๋มว่าสิเอาปลูกแซมไปอยู่ อันนี้ก็เป็นผักแป้นพี่น้อง ผักแป้น ผักแป้นบ้านยายบุ๋ม ปลูกแซมกันไปพอได้เก็บกินนะพี่น้อง งามบ่พี่น้องปลูกใส่กระถางซื่อๆมีเทิงหอมมีเทิงผักแป้น เอ้า มันสิเป็นสายพันธุ์ใดล่ะพี่น้องงานนี้ งามคือเก่าล่ะพี่น้อง เบิ่งพี่น้องเบิ่ง ขนาดเสน่ห์จันทร์ขาวยายบุ๋มเด้อ ปลูกแซมบอนสีอีกพี่น้องเพิ่นมาเกิดนำเสยเลยพี่น้องเอ้ย เบิ่งเด้อ จักว่าเป็นต้นอิหยังบัดนี้เทิงบอนสีเทิงอั่นเสน่ห์จันทร์ขาวขึ้นมาตะพึดตะพือบอนสีตัวนี้ก็มีประวัติเด้อจ้ะ บอนสีตัวนี้เอิ้นเจ้ากรุงไกเซอร์ อันนี้เป็นเจ้ากรุงไกเซอร์ สีสวยเป็นลวดลายเพิ่นลายสีแดง อ่า เป็นจุดจุดด่างชมพูพี่น้อง เพราะว่าบอนตัวนี้มีประวัติว่าหยังว่าติ แต่สมัยรัชกาลที่ห้าเพิ่นได้นำเข้ามาจากต่างประเทศ เป็นบอนต้นแรกที่เข้ามาอยู่ในประเทศไทย ได้ตั้งชื่อว่าเจ้ากรุงไกเซอร์ เพิ่นมีประวัติเด้อจ้ะ ไผมีต้นไม้สายบอน ไผบ่มีต้นนี่ถือว่าบ่รู้จริงพี่น้อง สวยงาม ออกดอกออกหน่อดีดี โอ้ ออนซอนออนซอนพี่น้องออนซอน ส่วนต้นนี้ดอกสร้อยทอง สายสร้อยทองพี่น้อง ก็สมชื่อเพิ่นอยู่ดอกเป็นสายเป็นสาย สายสร้อยทองพี่น้อง ระโยงระยาง ถ้าเลี้ยงบ่ดีดีเด้อพี่น้อง สายบักยาวเลยพี่น้องเอ้ย งามคัก ลามไปเบิดพี่น้อง ข้างบ้าน ข้างบ้านยายบุ๋มจ้ะ ประมาณนี้เลย ลามออกนอกรั้วไปที่เขาพู้นน่ะ ต้นนี้ก็งามแบบแปลกตานะจ๊ะ งามงาม สวยเด้อพี่น้องเป็นต้น อันที่จริงเพิ่นสิเป็นต้นใหญ่เด้อ อันนี้ต้นน้อยยายบุ๋มมาเพาะไว้ติดเสยพี่น้อง ติดเสย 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 แม้กระทั่งขึ้นไปพี่น้อง โอ้ มาสดชื่นแจ่มใสอีหลีพี่น้องเอ้ย ต้นไม้บ้านข้อย หลายแรง ยายบุ๋มพาเบิ่งพาชมต้นไม้อยู่บ้านเด้อจ้า สวัสดีจ้า